ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ นำข้าราชการพร้อมครอบครัว นักรบพิเศษ ทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทณรงค์ฤทธิ์ คำพีระ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรี เป็นประธานนำข้าราชการกำลังพลหน่วยขึ้นตรง ทหารรบพิเศษในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระสงฆ์จำนวน สามสิบหก รูป ณ สนามศรีหราชเดโช หน้ากองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยมีพระครูสิริจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง แสดงสัมโมทนียคถา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเกิดความเป็นสิริมงคลแก่กำลังพลและครอบครัว เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ยังได้อวยพรปีใหม่ พร้อมแนะแนวทางในการปฏิบัติงานแก่กำลังพล ในการเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ ในฐานะที่เป็นทหารของชาติ โดยขอให้ยึดหลักการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเสียสละในชีวิตอยู่อย่างพอเพียง รู้รักสามัคคี เพื่อเป็นพลังของแผ่นดิน ในการพัฒนาชาติให้มีความเจริญรุ่งเรือง ตลอดจนคอยดูแลตนเองและครอบครัว รวมถึงประชาชนทั่วไปในฐานะทหารของชาติอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากต้นสมชายเกตฉาย ผู้สื่อข่าวททบ ห้า จังหวัดลพบุรี สุรเดชแก้วไพร บรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียลและบันทึกภาพ แตงล้านพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษา ณเดชน์ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้